อุ้ย ครับ เมื่อกี้มันไล่กัดลูกปลาอยู่นะครับ ติดอีกแล้ว เดินไปเอาก่อนนะครับ โอ้ บัวเยอะครับ ร้อนๆงี้หายเหนื่อยเลยครับ นี่นะครับ กัดเข้าไปเต็มปากเลยนะครับ กับ สายแก้คันสีส้มนะครับ ปลาช่อนไซส์ครึ่งโลครับ สุดยอดมากครับผมสายแก้คันสีส้ม